<coughs>
เช็ค ทำไมรู้สึกตื่นเต้น
โอ้มาแล้วอันนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ <laughs> บอกนั้นแหละ
รวมพลังเสริมบุญกับปรมาจารย์เกมผี ขอให้ผ่านให้ได้เลย
ใช่
มาครับมา
มา
<laughs> จัดไปครับ
จัดไป โอเค
เอ๊ะ
เอาละครับ
<coughs>
โอเค
โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Shadow Corridor กันอีกแล้วนะครับ ใน part ที่ 29 นะ บอกเลยว่าจะ 30 แล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะผ่านสักทีวะเนี่ย นะครับ วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญที่พิเศษมากเลยนะครับนะ ก็วันนี้อยู่กับปรมาจารย์เกมผีนะครับ คุณเอิร์ธนะครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
นะสวัสดีนะฮะ
ผม เอิร์ธณัฐพลเลิศครับผม
ใช่เลยครับนะ
ใช่
คุณดู
ผู้ที่เล่นเกมนี้มากว่า300ชั่วโมง
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
ใช่ 300 ชั่วโมง นานมาก แล้วก็
300 ชั่วโมง
วันนี้ก็อยู่กับ
300 ชั่วโมง
ที่รักนะครับนะ แล้วก็ชิวนะที่ชิวไปไหนไม่รู้
ใช่จ้าสวัสดีจ้า
กลับมาแล้ว
อ้าว พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
อ้าว กูก็มาปั๊บเยย
เออ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่จับ frame rate ให้ปะเนี่ย
ฉันก็นั่งรอดูโทรศัพท์เธอทำไมไม่ไลฟ์สักที
อ๋อ แป๊บนึงนะ ปรับ setting
โอ้ตายแล้วทำไมเขาปิงนี้
อ้าว
อ้าว
ถ้างั้น
ออก stream ดีกว่า
สักครู่นะฮะ
อ๋อลืมไปฝนตก สัญญาณเน็ต
ฝนมันตก
อืม ลืมเลย
เอ๊ะมันปรับตรงไหนนะ
โอ้บ้าน
เน็ตอาจจะเวียงเวียง
สักครู่นะฮะ คุณผู้ชมครับ ขอปรับ ตั้งค่านิดหน่อย เอ๊ะ มันปรับเปิดเฟรมตรงไหนวะเนี่ย ลืมละ ทำไมมันเฟรมมันไม่ขึ้นนะ
ปรับอะไรนึก
ปรับเฟรมโชว์ frame rate อะ
อ๋อเวงกำ
ทำไมไม่ขึ้นมาเนี่ย อ้าว
ฉันบอกฮูนะ
เอาละ
<laughs> เดี๋ยว
ที่มาละ
เปิดเลยนะเดี๋ยว
มันไม่ปรับอ่ะ มันเพื่อไม่งั้นเข้าเกมแล้วมันประสิทธิภาพเกมมันดึงไม่สุด ชิบหายละ เอาละไง เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลยนี้
เยี่ยมยังไงอ่ะ
เอานี่ไง เปิดได้แล้ว เปิดแล้วก็หาย
เออ
เฮ้ย
พักตัวเนี่ยเออ
ไหนลองเปิดไปสิ
เปิดแล้วมันก็หายอ่ะ
เออ
ต้องใช้ต้องออกเข้าใหม่ ไม่ใช่อะไรไงจะได้เช็คฟิล์มไง
อ๋อ
ว่าเกมมันกระตุกหรือเปล่าต้องปรับตั้งค่ากราฟิกด้วย เพราะว่าจำได้ว่าตั้งสุดไปนี่กระตุกถ้าเล่นด่านเห็ด ว้าวนี่มันเกมน่ารักน่ารักใช่ไหมครับ <laughs> ก็ไม่เชิงนะฮะเอาจริงๆ
น่ารักน่ารักมีตุ๊กตาบาร์บี้เต็มเลยที่เนี่ย
<laughs> มีตุ๊กตาเยอะแยะเต็มไปหมดฮะ สวัสดีคุณมิโอด้วยนะครับสวัสดีนะครับผมนะสวัสดีนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมเลยนะฮะ เอาละ อุ้ยทำไมเฟรมมันร่วงจังฮะ50กว่าเหรอ เอ๋
ได้อยู่มั้ง
ปกติไม่ร่วงอย่างนี้นะ แต่ต้องปรับ
ปรับกราฟิกเนี่ย
ปรับกราฟิก ปรับสักหนึ่ง
ก็ต้องเดิมอ่ะ
เท่าเดิมว่ะ
มองเล่นได้ปะล่ะ
ได้อยู่นะ
ถ้าเป็นเครื่องผมปรับหนึ่งนี่คือลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลย <laughs> แต่ภาพกราฟิกก็ได้อยู่
เออ นั่นน่ะสิ
ใช่ใช่
เอ้ยแต่ตอนนั้นมันจำแล้วมันไปถึง100นะแต่มันแปลกๆว่ะ CPU ก็เปลี่ยนแล้วนะ <laughs> ใช่ปรับอะไรอีกเนี่ย หรือว่าเป็นพอไลท์ด้วยเนี่ยแชร์หน้าจออีกกินสเปคเลยทีนี้
เอ้าก็ซื้อมาใหม่แล้วอ่ะ
เออ
มันต้องได้แล้วปะ
มันก็พอได้อยู่นะจริงๆ หรือมันต้องปรับการ์ดจอ ประเด็นคือมันอยู่ที่โปรแกรม เกมด้วยนะว่าอาจจะ ออปติไมซ์มาไม่ดี
นี่เขาได้ของใหม่มาอีกหนึ่งอะนะ
จริงเหรอโอ้โหไลฟ์เป็นอะไรอ่ะ
ใช่
เดี๋ยว
แต่ไม่ได้ดูอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ดูภาพดิ
โอ้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้โห
ไลฟ์เป็นไร
เฮ้ย
เกิดอะไร
เฮ้ย เป็นไรวะเนี่ย
อ๋อมันอยู่ที่เราเปิดโปรแกรมปะเฮ้ย
เออ เดี๋ยวลองปิดสิ
อ๋อเอออาจจะใช่นะ
อะไรวะเนี่ย
หายไหม
ต้องอัพคอมเพิ่มไหมครับ
เพราะของผมมันไม่หาย
ไม่หายอ่ะ ผมก็ว่างั้นแหละ
เพราะว่าผมก็ดูในไลฟ์ด้วยโอ้โห
เออ เป็นอะไรเนี่ย ปกติไม่เป็นงี้นะ เอ้ย คอมอัพแล้วนะ
ต้องลองใหม่ต้องลองใหม่
อืม
คอมมันก็แรงอยู่นะ
คอมไม่ไหวแล้วเหรอ
เออ คอมไม่ไหวเลยนะเนี่ย แปลกๆว่ะ มันเพิ่มมันที่ยังไงวะเนี่ย เพิ่มยังไงวะ add โปรแกรม
ตอนแรกเขาก็งงอยู่เหมือนกันนะทำไมเขาถึงหาเสียงมาได้ แต่เขาลองเปิดไหมล่ะ
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
<chuckles> มีอึ้งอะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง รอก่อน
<chuckles> จัดให้
ใจเย็นนะคุณผู้ชมฮะ
ใจเย็น
ไม่งั้นมีตกใจแน่บอกเลย
ไม่น่าเหลือ
อิอิ
แล้วทำไมมันไม่เพิ่มให้เนี่ย
หรือว่าที่เราเห็นตอนนี้คือผีหลอก
นั่นน่ะดิ
<chuckles>
อ๋อโปรแกรมไม่ ผีหลอกหรือเปล่า นั่นน่ะสิ สงสัยผีจะหลอกละ
นั่นน่ะสิ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เออ ผีหลอกวิญญาณหลอนเลย นี่ไง refresh location มาแล้ว อะไรมาเต็มไปหมด ไม่ Shadow มันไปไหนอะ ไม่เข้า Shadow ให้ มาแล้วค่อยๆมาเลย เกมอื่นๆก็ค่อยๆตามมา
อะไรอะ
ต้องออกก่อน
ชอบช่อง คุณเล่นเกมผีมากครับสนุกมาก
เอาจริงละฮะ
สมจริง ไลฟ์ตอนนี้เลย <laughs>
นี่ละครับ โดนผีเล่นละ เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
แต่ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะฮะ
<laughs> โดนผีเล่นมากโอ้ขอบคุณคุณมิโอมากเลยครับ
ดูครับ
ขอบคุณมากเลย สมจริงยันไลฟ์
โดน
อยู่
ใช่สมจริงยันไลฟ์เลยนะ
อ่า
ใช่
นี่ขนาดปิดเกมแล้วนะเนี่ย
สมจริงยันไลฟ์
นี่ผมปิดเกมแล้วนะ
โอ้แต่ว่า มันค้างอะโอ้โห
เออ ทำไมมาค้างอย่างนั้นอะ
เอาพักเดี๋ยวผีก็โผล่มา
ยังค้างอย่างนั้นอยู่เลยคิดดูดิ
โอ้โห
แปลกๆว่ะ สวยละ
ไลฟ์มาแปลกมาก
รอบนี้มาแปลกนะ เกิดปัญหาขัดข้องละ ขอไปทุกคนด้วยนะครับนะที่ เป็นแบบนี้นะฮะ
อาจจะต้องมี take 2นะฮะ
<laughs> ไม่แน่อาจจะต้องมีเทค2นะเนี่ย อย่านะอย่าให้มีนะโอ้โหมันเป็นจริงๆด้วยปะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
โอ้อะไรวะน่ะ
เออ ไม่เหมือนผีหลอกอะ
โกเทค
มันผีหลอกจริงเทคเลยอ่ะ <laughs> เทคเลย
ของจริงนะเนี่ยดิสโกเทค
อันนี้ ดิสโกเทคเลย อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อะไรมีปัญหา
ผมงงเหมือนกันเนี่ย ไอ้ชาดูมันไปไหนวะเนี่ย สักครู่นะคุณผู้ชมครับ เยี่ยมเลย ให้ตายสิ
เยี่ยม
ทำไมมันชอบมาขัดข้องอะไรตอนนี้เนี่ย
ทำไม เยี่ยม
วันนี้ลองปิดแชร์อีกรอบหนึ่งนะ แล้วไลฟ์เป็นอะไรก่อนเนี่ย เฮ้ยนี่ขนาดปิดแล้วนะเนี่ยยังไม่หายเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ปิดแล้วเนี่ยมัน OBS แม่งค้างหน้าจอ อันนี้อยู่เลยเนี่ย
อืม
<laughs> มันเป็นอะไรของมันเนี่ย
OBS หรือสตูดิโอ
ดูดิ ค้างอยู่เลยเนี่ย โอ้ไม่ จบกันละ
เอ้ยในสตูดิโอมีคำเตือนอะไรบอกอัตราเฟรมสูงอะไรเนี่ย
ใช่เหรอฮะ
ที่
ไม่มีนะ
แชร์มา
ก็ไม่มีนะอันนี้ปกติอันนี้ที่ตั้งเอาไว้
อืม
แปลกมาก อันนี้บั๊กละ สงสัยต้องได้เทค2แล้วล่ะเนี่ย
ว่าเลขสอง
ว้าเทค2
เออเดี๋ยวลอง test สองก็ได้ครับ
เอาเทค 2ดีกว่า
เผื่อมันจะ